ล้างรถมาสิล้างข้างในหรือ
อันสุดท้ายพอแค่
เดี๋ยวแค่ มื้อแรกเลยดูดฝุ่นเนี่ยเลย ที่ขี้ดินโพม คือเขา มันอยู่เดินเทียงกับมอง
มันคือยาวนี่พอ
ยาวแล้วจะบกของ
สบายดีสบายดีช่วงเที่ยงพี่น้องจ๋า ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเล็ก
มื้อนี้ก็มีเมนูบ้านๆคือเก่าพี่น้อง
ลาบเทาพี่น้อง
ลาบเทาแกงหน่อไม้อีกแล้ว ลาบคำว่าลาบกับปรุงคล้ายๆคือลาบแล้วพี่น้องใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วหัวหอม แต่ว่าลาบเทาก็สิใส่เครื่องหลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะคันเครื่องบ่หลายมันสิบ่แซ่บ แล้วก็ตามด้วยหอยลงไป
แซ่บแซ่บ บ่แล้วผู้
แล้วก็สิมีมักถั่วมักแข้งมักเขือ
แค่ใส่
สาระแหน่พุ่น
ไม่ใช่บอกหอยกับใส่บอก
มันสิมีอัน
โอ้ยบักลายบักหอยแม่น่ะ
เครื่องหลาย
ลุงแซงซื้อมาอีกช่องทงอยู่เตียงบักใหญ่ไปเบิ่งแน่บักหอยสลี
เอาหน่อยกินกับลงแล้ว
เคยกินบ่พี่น้องอันนี้คือหน้าตาลาบเทา
มาแต่ว่าตะกี้เราอ้วยมา
ต้องกีลวกลวก
อืม
หอย
ไม่หรอกหอยยัง
หอย
แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยพร้อม
ซื้อมาเป็น
มะเขือพวงครอบ
ใส่เครื่องเยอะๆอันนี้บ่ใส่บ่ใส่แล้ว
มาตก ใส่แล้วตัวนั้นนะลงเลยได้
อืมอือหือ
ตัวนั้นจงไว้จับ
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
จาง
จาง ใส่น้ำปลาลงไปจ้า
บ่พอปลาแดกคันใส่ลายพันเมนในปลาแดกอันนั้นนะ
ใส่น้ำปลา เพิ่มข้าวคั่วนิดหน่อย
พอ
หลายคนก็สิเคยกินอยู่พี่น้องอาหารทางฝั่งลาวกับ ไทยอีสานก็คือคือกันนั่นแหละพี่น้องกินคล้ายๆคือกันเนาะ นอกจากคนในเมืองในวังจะบ่ค่อยได้รู้จักปานใด
เป็นไดเพื่อนนะอยู่เฮ้ย
อันนี้คือลาบเทานั่นเองเนาะหรือว่าสาหร่ายนั่นเองสาหร่ายน้ำจืด
นี่อ่ะ
เฮาล้างหลายน้ำแล้วก็สิ
ดังว่าว่า
เอามาสับจักหน่อย แล้วก็สิต้มน้ำน้ำเดือดๆแล้วก็มาลวกร้อนๆเนาะบ่ได้กินแบบอ่า
ว้าวมันนั่นเจ้า
อันนี้ดอกพี่น้อง
เอาอัน
เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้แล้วก็หมกปลาเข็ง ป่นปลาข่อป่นกบ
ต้นโต
มันพูดว่าว่า
แต่ว่าทางนี้อาจจะเป็นอ่าเตรียมอาหารว่างเนาะ
ไอ้มันดังอยู่เทิงโห หูใหญ่
เอาไว้ตำมีทั้งหมูยอทั้งหอยทั้งตีนไก่ทั้งลูกชิ้น
สบายดีพี่น้องลวก
ลวกเครื่องต่ำพี่น้อง
อันนี้แล้วแล้วบ่แล้วแล้วตักยายรุ่น
จ้าจ้าหาถ้วยก่อน
เอาไปแม่กูไป เป็นความมันต่ำ
หิวข้าวแล้ว
ต้องเปลี่ยนนะ
เอาถ้วยใหญ่โลด
เอาทั้งทั้งน้อยเอามาใส่น้ำกินห้างรุ่มแล้ว
เติมอยู่เนาะ
เป็นจะค้างมาใส่มัน
ตักแล้ว ลาบเทา แกงหน่อไม้ยายรวยเพิ่นแกงอยู่เถียงฝั่งนั้นเนาะไปเลี้ยงงัวเพิ่นก็กินข้าวอยู่ฝั่งนั้นเพิ่นบ่ได้มากินนำซ้ำ
ผ่านขึ้นมามันไต่เหรอใส่ปุ๋ย
น้องเมยยายบุญ แล้วแล้วบ่นี่ฮะ แล้วแล้วก็ยกมา
เอ๊ะอย่า
มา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 
มันหัว
หางลิงนี่นะ
เข้ามาสิมอนพรชัย
มันมามันห้อยลงมาตามแพทย์นั่น
แกะมันไม่หรือเปล่า
เดี๋ยวกินแล้วสิพากินตำต่อ
เออ ถ้ามันแหกแล้วสังกะสีช้อนออกมามันก็มีปุ๋ย
กินได้แล้ว
สบายดีป้าลุง
อ่าตัวเป็นจะแซ่บสบาย
มันกินแล้วลุง
ยังแม่นยังจานผ่านอยู่สบายดี
มันก็แกงไม่คือกัน
กินข้าวสวย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สวย
แกงไม่คือกัน
เป็นแม่นยัง
กลมได้เนาะ
มามาพี่น้อง กินข้าว
สบายดี
ยายคือบ่กินมกปลาคอเจ้านี่
ลาบเทา ลาบเทาตอนเที่ยง
น้าเหี่ยวอ่ะ
เบื่อป่าแล้วพี่น้องกินป่าดูหลาย
ลาบเท้าแกงไม่
แต่ว่างเที่ยงนี่ก็ฝนตกอีกแล้ว
อาหารตอนเที่ยงแซ่บเลย
แต่ว่ามันตกอ่าแป๊บเดียวหนึ่ง
เดี๋ยวได้ปนอีแม่
เลยคนโก ต้นใจก็เห็นแล้วนะป่นอีแมวผมมีป่นอีแม่จังอันเนาะ
น้ำมันยาอะไรแล้วบ่ในในโต่งนะ
คือกันแล้ว มันจะ
เจ้ามันลงอยู่บ่จัก
ยังไงอยู่มาเลยมาเลย
ถ้ามันแดดนะลงปลาเค็ง
ยามใจเท่าแต่ใจนอน
ตอนเช้ามันบ่ค่อยลงช่วงหลังช่วงสายๆมันลง
ไปเรื่อย
เมื่อวานก็บ่เห็นบ่ไปยามตอนเช้านั้นบ่ได้ ได้บ่หลายเพราะขอยลงไปว่าเครื่องถัง
แดดแดดนะลงแล้วปลาซิวกับปลาเค็ง
โอ้ขอบคุณค่ะ
มาลองไปที่มันพายหายาม
รีบเลยท่านยิบใส่
ปลาซิวนะพอแล้วกินดอกเข่าพอแล้ว
ได้ไหมนะ
คุณยายกินข้าวอะไรก็
อืม
ข้าวเขา
ป่นกบ
นั่นนะครับ
ข้าวเขา
เด็กๆบ่กินข้าวคุณยายกินแล้วแล้ว
เอาเข้ามือมาห้อง
มา
อืม
พูดไปนะ
ลาบเทาพี่น้อง
เป็นโหไปพักแค่ เลยเลย นั่งเห็นขาวบอก
ขายบ่ขายบ่แกะไม่
พอไหม
ขายพวกขาด
เดี๋ยวเพิ่ง
กินแกงนี่ซุมื้อซุมื้อจะพากินเนาะ
อืมโอเค
ดอยวันนั้นไม่ต้มไว้แล้วมัน
บาละมั้ง
มันบ่สด
ลืมว่ามันลาที่ลงแบบนั่นก็ให้เจ้าลงเข้าให้เขาดิ
มันบ่มีจะขอยังได้ปั่นเดียว
บ่มีแล้ว
มันไม่เท่า
เขาลงไปหา
ก้าเขาต่างๆนั่นนะครับคนกับเท้าเน่า
ไปเอาไม่แคน
เพิ่นเพิ่นมีลงไปหาเมืองแทน
สนใจเขาเอาเมื่อลายมันอ่ะ เขาบอกอ่ะเราบอกว่าเลย เขาขายเลย
ต้องเท่าไหร่
เขาขาย
เขาที่ลงเอาให้
เออเห็นเขาลงแซวๆอยู่เนาะ
เขาขายแล้วมันเอายากแล้วน้ำพน้ำลาย
หมกปลาคอน้อย
ขอบคุณมือครับครับ
น้ำไปเอานะเขาว่าอาหารหาที่มันปกปุกนะ
ยายครับ
กินข้าวยังซิมอน ลาบเทา
สำหรับเท้าบวกขึ้นมาแล้วปรีหนอทานเขาแล้วก็แบ่งว่า ปรีบ่ละถูกกินนะ
เขากินข้าวแล้วแล้ว คือบุญพากันตักแกงมาใหม่
บ่คืออยาก <laughs> กินดูบ่ หมอพาน้ำแล้ว
แกงบ่อยๆจากที่กินอย่างพี่น้อง
เมื่อก็จำเป็นเมื่อแก่
มีในมือแกงก็คือยังว่า
จะก็เฮ็ดออกหรือบ่จักยายรุ่นไปเลาะของเฮ็ดดู
อืมเหมือนผ้าด่างดีได้เช้านี้นะ
ไปแล้วแต่เช้าผมไปแล้วเลย
บ่ได้บ่
ไปตั้งเจ็บ
เดินผ้าด่างขนาด
คน คนยังเฮิมก็ดอก
อีกมือมือเขาเอื้อนพ้นช่วออก
คนยศนี่ออกไปบาทนึง
แดดพุ่น
คนเฮิมมาลายมันก็บ่ออกเนาะ
จอบให้ตาพี่ไทยมันบ่มี อยากออกบ่เลย
เฮ็ดยังได้สิออกบาดนี้เนาะ
จงไว้ไฟบ้านเพิ่นไง
ตรงนั้นเราก็สิมา
จักคือที่นี่นะซื้อเขาซื้อเขา
คือเขาผมบอก
จักแล้วนี่ที่ว่าเราซื้อเอาเขาไปกินอยู่ป่านะ
โอ้
จักเอาหวานแล้วจัก
ไปกินดอนได้เนาะ
ออกไปเฮ็ดปลวกพริกแล้ว
ร่วงโอ้ยมากเลยก็เอาไปเถอะ
เอาค่ะ เฮียกะเขาจับเลยอ่ะ
เฮ็ดตัวน้ำแกง
งามเลย
เฮ็ดปวกจิกมันออกยามเกี่ยวข้าวเหรอวะ
เออยำเกี่ยวข้าวยำข้าวสุก
เขาออกนี่
นะคนนำ
เอาคุณยายอีหรือบ่
คนนำดูแล้วกระดอกมันก็ออกแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่
เอาเลื่อนมา เลื่อนมา
เราสดบักแตง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นต้นบักแตง
นะก็มาตรงกับนมเนาะ
ไม่ใช่บ้านขนมบางอย่างขนมใบแบบเนี้ย
แล้วเคยกินข้าวกับขนม
น้ำเสือกแต่เทพแล้วมากินข้าว
เดี๋ยวนี้ก็ยาก
บ่ข้างในกับมกกับปอมนะครับ ไปบ่ชิมอน ลงให้แดงบ่ มื่น คำมันแดด
นี่กระป๋อมของกระป๋อม
แดดออกมาอีกแล้วทั้งก็เห็นแดดมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางไหน
มืดมาหลายมื้อ
แล้วเราของกระป๋อม
ส่วนไหนได้หรอ
มุกใส่หยังผักกะแยงบ่เนี่ย
แดดก็บ่เฮิงดอก
อืมมาเห็น
จักหน่อยพ้นเทิดเลย
หมกปลาใส่ผักกะแยง
ยากนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ข้าวมันก็ตก
ใครจะทอดปลา ทอดแล้วมันแสบมันมันนะ มันกินในเบิดกลาง เมื่อวานถือเข่าขึ้นไปติดนึงอะบด
ป่ามันลำบ่
ทอดปลาตำมักถั่ว
ป่ามันจุ่มน้ำมายัน ทุกคนหมดอิ่มเขาของเขา เขาคือไปที่เดียวของเรา
แกงกะทิเนาะ แกงทั้งทีนี่นะแต่พักแง่งที่หลายสด
หัวป่าในหม้อนี่ร้อนก็บ่ใช่แก ลงก้นอยู่
เดี๋ยวสิกินข้าวแล้วสิลงพยายามโตงเนาะมันสิได้บ่ มันบ่ทันฮอดยามมันลงมันเลยบ่ค่อยลงหลาย
อืมมันพยายามลองมันจะลองเละเรื่อย
พยายามลงมาแจ้งแบบนี้นะก็โอ้โห
ยามมันลงหนู เผาเอา
อันเด็กแจ้งนี้
ย่างตามทางก็
ป่าเฮ้ยได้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 
เหยียบ แล้วแถวมันลงว่าแต่ลำรถ
อันนี้ปลาซิวแทบสิบ่เห็นเลย
เป็นแค่เรื่อยๆเรื่อยๆนะ
พลานใหญ่เด้อมาเฮ็ดอันนั้นไว้
ปลาซิวหลายอยู่บ่ปีนี้นะ
พลานใหญ่มาเฮ็ดอันนั้นในในน้องนี่ไว้
ไม่ค่อยเห็นได้ไม่ค่อยเห็น
นี่แหละ
ปลาดุกก็ยังบ่เห็นจักโตเลยเมื่อวาน บ่ได้จักโตมีแต่ปลาข้อ
นายมันเห็นนะ มันไข่บางหันก็น้ำแห้งจนเบิดก็ตายเบิดไปซีเนาะ
ช่วงดำนานะลูกปลาลูกปลาดุก
มันยัง
มันเที่ยวไข่ไหม
ยังแต่ในร่องน้ำ
เห็นบ่ ลองน้ำนะไปเก็บเอามันตายแดดนะป๊า
น้ำจะทายท้องแล้วลองน้ำกัน
ร่องน้ำหน้าปลารวยบริแห้งนะ
แห้งไปเบิด
คันบ่แดดช่วงอันดำนาเนาะป่าแห้งสิหลาย
ช่วงแต่โพ้นแต่บ่ทันได้ดำหน้านั้นมันแห้ง
เออมันขึ้นมาใหม่
คนขาดช่วง
ไปเก็บกับคำมันมัน ขอนนะ น้ำห้อนเนาะมันออกมาตาย ขอนมันคือ
มันจะปดุกเนาะไอ้ตอนน่ะ ถ้าเป็นบ่แห้งคักนะโอ้ยปดุกน่ะ
ปลาเค็งมัน
หลาย
บ่มีไผกินแกงหน่อไม้ กินแต่ลาบเทา
มันลงหลายๆเอาพาลานมาเฮ็ดอันนั้นพังในน้องไว้กินมาเกี่ยวเขา
ว่านได้พักกันนะไปปล่อย
ซักลักเฮ็ด
ใส่ชีรักนะ
ปล่อยน้องตบ
อืม
คือแบบทองเลย
มาแล้วถอกลงถอกลงหันในบอลดอกไผ่เห็นแล้ว
เรื่อยเขาหัวอาหารไปบ้านมัน
ไปชิว
อาหารไปบ้าน
เลี้ยงพอเนาะ
ปากแข็งก็ข้อนะ
ไปเถาะลูกน้องเราบ่ได้คิดมันเห็นบอกเมื่อจะเถาะคนแรกจะอยู่ในใส่
ต้องถอกใช้พาลานไปแล้ว
ตกลงนาเทื่อละเท่าไรเนาะ
พ่อของว่าปั่นให้เพิ่นเนาะมันก็บ่ได้แล้ว
ปลาเค็มพอหน่อย
พอกเพิ่นว่าปั่นให้เพิ่นหัว อันนี้ผมอยากได้
ปั่นก็ปั่นตั้งหากกูถอกก็ถอกตั้งหาก
ไปเอาว่านเนี่ยปั่นไม่บอก
ให้รวยไป
ปั่นไผไปเอาก็ให้ปั่นผู้เทือ ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งสองคู่ไปแล้ว
คู่นึงแล้วหายไปแล้วจบปะมันก็
เด้อ โอ้ย
อำมาลาสาวันบอกแบบ ไปหาแมงแคง แมงแคงจิก
ได้ว่าแบบชุดก่อน
เลยกลับมา แกงน้ำมันเสียพักกันเนี่ย
ถามไปเบิ่งมันเป็นน้ำห่อแห้งมันอะไรก็ถาม
ปรุงรส
ดูแล้วพอทุก
เชื่อออกเลยฮะ
ส่งเป็นบ่ฮะ
เป็นมากระเตาะ
มันลวกเด้อ
มันวันหลวกหัวนะ มันวันหลวก
ลาบเทาแซ่บอยู่ สาเหตุที่มันแซ่บเพราะมันใส่เครื่องหลาย มีทั้งมักถั่ว
ประมาณ
มะเขือมะแข้ง มะฮอย
ผมพบ
บางบางทีเขาเจ้าก็ใส่เนื้อปลาลงไปนำ มีกบก็ใส่กบ หอย
เสียงได้
คอยหากินแต่หอย
มันเรียกนัวไปแล้ว
<coughs>
มันเรียกกันใส่ลายกัน
คืนนี้เห็นหัวปั่งแน่นตกแต่หัวหนึ่ง ใจงมงอยู่
มันเป็นถอกมันห้อยนะบริหอยน้องบัวว่า ชื่อไม่อีกเลยหาทองทง
ไม่ควรใช่เลย น้องพี่ ได้ทางหน้ากล้อง
พี่ต้อยนะเอากระสอบหนึ่ง
ยัง
มาหอยมาโคนมันเอาขึ้นมาคานทงชาวบ้าน
เปิดอีกแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะไปกินอ่า
ปล่อยให้น้องมันบอก
ตำต่อพี่น้อง เนาะ
หน้าเขาเนี่ย
อ่าเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วมีทั้งหอย
หน้ามาโดก
เขาหันปล่อยให้นานใหญ่
ทั้ง หมูยอตีนไก่
มันอยู่แถวหนาไทยนะก็ปั๊ม
เดี๋ยวจะขึ้นไปตำส่วนคนเลี้ยงงัวกิน เนาะ พี่น้องจ๋ามาวันนี้บ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้พรคลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว
ลืมช่วงนี้
สบายดีเดี๋ยวลงไปก็
สบายดี
สบายดี
สิไปยามโต้งก่อนจะค่อยขึ้นเนาะ